มสิงห์ภูเก็ตนะคะ เข้ามายากอยู่แต่ว่าสวยมากเหมาะการถ่ายรูปมาพักผ่อนมากเนี่ย แหลมสิงห์แหลมสิงห์ เดี๋ยวจะหาอะไรกินไม่ได้กินอะไรเลยค่ะเพิ่งถ่ายเสร็จตะกี้ จะกินข้าวก่อนซื้อข้าวมา ข้าวเสร็จจะเผ่นเลย อยู่แหลมสิงห์นะคะ อากาศดีนะต้นไม้เยอะเพราะคนมันเข้ามายากไง แต่หาดก็ไม่กว้างนะแต่ว่าเวลาจะเข้ามา ก็ใช้เวลา เดินอ่ะ10 กว่านาทีอยู่นะ เดินผ่านโขดหิน แต่สวยมากยอมรับว่าสวย เดี๋ยวจะหานั่งกินอะไรตรงโขดหินก่อนเนาะ หิวข้าวค่ะหิวข้าว ขอนั่งกินก่อนหิวมากมีตัวนั่นด้วยอ่ะตัวเงินตัวทอง แหลมสิงห์นะคะ เอาแว่นใครอ่ะทำ จะกินตรงไหนดีวะ ที่นั่ง กลัวนั่นมันพัดขึ้นมาไง หาที่นั่งกินก่อนกูสกปรกแต่แล้ว อยู่แหลมสิงห์นะคะ แหลมสิงห์แหลมสิงห์ น้ำมันล้นแหละตอนนี้ หรือว่าจะไปเล่นน้ำต่อที่หาดสุรินทร์นิดนึงก่อนกลับบ้าน เพราะที่นี่มันไม่มีคนเลยไงน่ากลัว แต่ถ่ายรูปไม่กลัว สวัสดีค่ะ โขดหิน อ๋อนั่นไงทางเดิน ทำใจแป๊บนึงเดี๋ยวหยุดให้ดูแหลมสิงห์ก่อนนะคะ อยู่แหลมสิงห์นะคะเพิ่งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จ บรรยากาศดีนะคะบรรยากาศดีมาก แต่เงียบอ่ะ เงียบเกินน่ากลัวบางทีอ่ะ อยู่แหลมสิงห์นะคะ เข้ายากอยู่นะ แต่ดีแหละ ถ้าเข้ายากแล้วธรรมชาติยังอยู่ไง เข้าง่ายอ่ะ สวัสดีค่ะ อยู่แหลมสิงห์นะคะ ภูเก็ตป่าตอง ไม่ใช่ป่าตองสิ ภูเก็ตนะคะ ประเทศไทยนะคะ แหลมสิงห์นะคะ แป๊บหนึ่ง สวยเนาะ แต่ Naeya ขออนุญาตไลฟ์ไม่ได้ไม่นานนะคะ เพราะถ่ายอะไรเสร็จแล้วแหละ เพราะว่าเขาปิด6 โมงไงหาดเนี้ย แล้วก็ทางเดินมันลำบากในเวลากลับ สวยมาก ใครอยากจะมาถ่ายแบบถ่ายรูปพรีเวดดิ้งมาสวีทนะ ตรงนี้เหมาะ แต่เห็นขยะยังเกลื่อนอยู่นะ เพราะมันเหมือนคนมากินแล้วไม่เก็บขยะไง เดี๋ยว pan ให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่ง Yes, here is Lam Sing, Phuket, Thailand, guys. Phuket, Thailand. Very quiet, but it's still natural here because very difficult to come in. But good for photo, it's nice for rest. But might be tired like when you walking. You have to cross rock by rocks. This is the way how to go home, you see. เห็นไหมคะ ทางเดินกลับบ้านนะคะ จะต้องผ่านโขดหินอันมากมายนะคะ เดี๋ยวให้ชมสักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะปิดไลฟ์แล้วนะคะ Yeah, here's Phuket. Phuket, they also have so many beach, and Phuket, there are very big islands here. Phuket's very big though. I'm not sure it's bigger than Singapore, I think Phuket. เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์แล้วนะคะ เพราะต้องข้ามหินละอันตราย เพราะตะกี้ถือกล้องข้ามรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัย อีกรอบหนึ่งนะคะ สวยมาก ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ Thank you.